สัญญาณภาพสัญญาณเสียงค้างไหมคะตะกี้นะคะ จะถ่ายตรงนี้นะคะก็นะคะมันมีนะคะภาพเสียงนะคะ มันเหมือนมันค้างนะคะโทรศัพท์ค้างไป2 รอบนะคะอย่างที่บอกตรงนี้นะคะที่หนูอยู่เนี่ยเป็นโรงพยาบาลนะคะ แล้วคันนี้ทุกคนขา เราเข้ามานะคะเราไม่ได้จุดธูปบอกเล่านะคะหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะก็เข้ามาถ่ายเลยนะคะ แล้วก็ เอ้า เฮ้ยทุกคนมีเลขเว้ย โอ้โห เลขหลายงวดเลย ลองดูนะคะมีเลขนะคะ เลขที่พื้นหลายตัวเลยนะคะ ก็นะคะมันมีอยู่ที่พื้นอยู่แล้วนะ คะแล้วก็ ข้างบนตรงนี้ก็มี ทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ล่าพิสูจน์เซอร์เวย์ค่ะ มีเลขเยอะเลยนะคะใครชอบเลขไหนก็นะคะเลือกซื้อนะคะเลือก ตัวเลขนั้นนะคะไปซื้อไปเสี่ยงโชคดูได้นะคะ เยอะเลยค่ะมันหล่นมาจากไหนไม่รู้เลย คนตามพื้นเยอะเลยค่ะ จุดที่อยู่ทุกคนคะ นี่ว่า จุดที่อยู่นะคะเป็นนะคะโรงพยาบาลนะคะ หนูอยู่โรงพยาบาลร้างนะคะ แล้วก็มีเจ้าที่นะคะ อันนี้เป็นเจ้าที่นะคะ เป็นแม่ลูกอ่อนนะคะ เท่าที่ทราบนะคะ เป็นแม่ลูกอ่อนนะคะ มาคลอดลูกอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ คือเจ้าที่นะคะ มีเด็กเบบีด้วย มีเบบีน้อย กลิ่นแรงมากเลย ตอนนี้นะคะอยู่ที่นะคะ โรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่งนะคะ อะไรลูก โอ้ยมีลูกมีขนมปังเปล่าเดี๋ยวเอาอาหาร ตอนนี้บอกเลยนะคะอุ้ยกลิ่นแรงมาก เดี๋ยว คนคะ โอ้มีการไหว้ด้วยอ่ะแสดงว่ามันต้องมีอะไรเรื่องราวนะคะเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะพิธีนะคะ รอยไหว้นะคะการนำนมนะคะ ตุ๊กตา ทุกคนคะหนูไม่รู้เขามาไหว้อะไรอ่ะ หนูไม่ได้ถามข้อมูลนะคะรู้แค่โรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลร้าง อุ้ยมี นี่ทุกคน มันกลิ่นแรงมากอ่ะ คนกลิ่นโคตรแรงเลย อะไรอะ เป็นโรงพยาบาลทุกคน แต่กลิ่นแบบกลิ่นสุดๆอ่ะ หมาเป็นไรลูก เฮ้ยมันเป็นไรอะ เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นเหมือนหมาไม่ค่อยดีเลยอะทุกคน มันอยู่ในนี้ค่ะ เป็นไรลูก อุ้ยผอมมากเลยเนี่ย ไม่สบายหรอเหมือนเดินไม่ได้นะคะแล้วผอม อยู่ในนี้ เป็นไรลูก หอมด้วย เป็นอะไรลูกเหมือนเดินไม่ได้เลยอะเดินได้แต่แบบ เหมือนเขาเป็นโรคอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ อยู่ในนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเผื่อคนเขามีเมตตาเขาไปช่วยเหลือนะลูกนะ กิน อันนี้นะคะ ทุกคนขาจุดตรงนี้นะคะ จะเป็นทางขึ้นเป็นชั้น2นะคะ เดี๋ยวเราดูชั้นแรกขวดนมยังอยู่เลยทุกคน นะคะ ก็นะคะ อย่างที่บอกนะคะ ว่าผีจะมีไม่มีนะคะ อันนี้คือโรงพยาบาลนะคะ เป็นโรงพยาบาลร้างนะคะ แห่งหนึ่งละกันนะคะ5 3 4แล้วกลิ่นโคตรแรงเลยอะกลิ่นของความเป็นโรงพยาบาลทุกคนขายังคงมีอยู่นะคะ ฝนตอนนี้ที่นี่ฝนตกด้วยนะคะ ที่ไหนฝนตกบ้างเอ่ย โอ้ โคตรแรง ทาน เฮ้ย นี่นะคะคราบของความเป็นโรงพยาบาลยังอยู่นะคะ แล้วก็มีตึกข้างหลังด้วยนะคะ ตึกข้างหลังทุกคน โอ้ยตัวนั้นน่ากลัวจังเลย ทุกคนกลางคืน ก็หลอนอยู่นะคะ บรรยากาศก็ระดับหนึ่งนะคะ คือมันเป็นโรงพยาบาลนะคะ ที่ทิ้งร้างมานานนะคะ ยังมีร่องรอยนะคะ ของ เขาเรียกความเป็นโรงพยาบาลนะคะ อยู่บ้างนะคะ ม้วนเทป เดี๋ยวลองดูชั้นบนนะ ข้างบนมีใครอยู่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ข้างบนมีใครอยู่บ้างไหมคะ ตอนนี้นะทุกคนคะที่จังหวัดที่หนูอยู่นะคะ ฝนมันตกนะคะ ก็เราจะไปไลฟ์โลป่าโลเขาตอนนี้ลำบากนะคะ เดินขึ้นเดินลงนะคะ ก็มาอาศัยไลฟ์นะคะ ตามโรงพยาบาลตามตึกตามอาคารนะคะ มันก็จะหลบฝนได้ แล้วก็ยังได้ไลฟ์นะคะ โอ้ คุณคะ ข้างบนเป็นโล่งๆค่ะ ข้างบนจะเป็นห้องโล่งๆค่ะ ข้างบนไม่มีห้องนะคะเป็นอาคารโล่งๆนะคะ ตรงด้านหลังตรงนั้นก็ร้างนะคะ มันจะมีนะคะคนที่อยู่นะคะแต่เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะไม่ได้อยู่ตรงนี้ตรงนี้ทิ้งร้างนะคะเขาจะอยู่ข้างๆนี่นะคะคือเขาอาศัยมาอาศัยนะคะอาศัยสถานที่นะคะอยู่เป็นบางส่วนบางจุดนะคะเช่นทุกคนคะ ตรงนู้นร้างนะคะแล้วก็อาคารที่หนูอยู่เนี่ยร้างนะคะส่วนตึกข้างๆเนี่ยนะคะตึกนี้นะคะจะมีคนเข้ามานะคะอาศัยที่พื้นที่นะคะ ในบริเวณโรงพยาบาลนะคะ เช่าอยู่ข้างๆตรงนู้นนะคะ เนี่ยทุกคนคะตรงอาคารตรงนั้นนะคะ แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้นะคะจะเป็นตึกนั้นนะคะ ตรงนี้นะคะหนูบอกเลยตรงนี้ฝนตกนะคะขณะที่หนูขับรถมาฝนก็ตกนะทุกคน ข้างบน ตอนนี้ฝนตกนะคะน้ำจะขังข้างบนนะคะถ้ามาถ่ายกลางคืนนะคะก็จะลำบากหน่อยนะคะเพราะว่าน้ำมันขังนะคะ ขังตามพื้นเต็มเลยค่ะ ดูสิ นี่อาคารหลังก็ร้างนะคะ อุ้ยเดี๋ยวเดินไปดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเดินไปนะคะอาคารด้านหลังนู่นทุกคน เห็นไหมคะ ข้างหลังนี่ร้างนะ เดี๋ยวต้องเดินลงตึกนี้เดี๋ยวเราจะไปลองดูอาคารตึกนู้นกันเนาะ เรา ล้างเลย ทุกคนคะโรงพยาบาลนะคะเกิดแก่เจ็บตุยนะคะก็โรงพยาบาลนะคะแต่ที่นี่นะคะโรงพยาบาลทุกคนคะมีเรื่องราวนะคะมีการเหมือนมีการทำพิธีอะไรสักอย่างนะคะอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวเราลองไปดูอาคารหลังๆอีกทีนึงดีกว่าทุกคน กลิ่นแบบกลิ่นโรงพยาบาลนะทุกคนมันเหม็นมากเลย ไม่มีหลายอาคารนะคะแต่อาคารนี้ร้างอาคารหลังตรงนั้นร้างแต่อาคารข้างๆนะคะจะมีคนอยู่นะคะที่เขามาอยู่ในพื้นที่นะคะตรงนี้ โอ้ยมันไปลำบากจังเลย อาคารข้างหลังตรงนั้นเลยทุกคนมันเดินไปลำบากจังอะ จะออกทางไหนได้อะ มันจะมีอาคารข้างหลังอีกนะคะแต่ว่ามันต้องเดินผ่านก้อนหินนี้ไปอะนะคะพอดูแล้วข้างหลัง ไม่มี เดี๋ยวดูอีกรอบนึง ไม่มีทางไปทะลุข้างหลังเลย เนี่ยข้างหลังตรงเนี้ยเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะคะ แป๊บนึงนะ อันนี้ห้องอะไร กลิ่นเหม็นมากอะ ทุกคนมีเครื่องไหว้มีพวงมาลัยมีของเส้นเยอะแยะเลยนะคะที่เนี่ย นี่ก็พวงมาลัยเป็นกองแห้งเลยค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณดาว100 ดวงนะคะทุกคนข้างหลังมันไปลำบากค่ะเดี๋ยว ไปไหนวะ นี่หนูดูก่อนนะว่าประตูหลังมันไปได้ไหม อ๋อ มันต้องออกประตูนี้หรือเปล่า นู่นน่ะจะไปตรงนั้นนะทุกคนมันไปลำบากนู่นน่ะจะไปตรงนู้นน่ะ อาคารนู้นน่ะ หาประตูหลัง เนี่ยทุกคนหนูจะเดินไปอาคารเนี้ย แต่มันหาประตูหลังไม่ได้มันต้องอ้อมไปทางไหนยังไม่รู้เลยนะคะ เนี่ยจะไปอาคารหลังนู่นนะคะ อาคารนั้นนะคะ อาคารนั้นมันล้างแต่เราตรงนี้มันเดินไม่ได้ตรงนี้มันรกหมดเลยเนี่ยเห็นไหมทุกคน นี่มันรกหมดเลยนะคะเราต้องเดินผ่านก้อนหิน แถบนี้ไป อุ้ยไปไม่ได้อะรก รกทุกคน รกรกรก เนี่ยจริงๆก็ต้องเดินผ่านตรงนี้ทุกคนค่ะ แต่มันไม่มีประตูหลังเลยนะ เนี่ย นะคะที่จริงมันต้องเดินอ้อมตรงนี้ทุกคนเดินอ้อมจากตรงนั้นใช่ปะเดินเลาะเข้ามาข้างโรงพยาบาลนี่นะคะผ่านก้อนหินนะคะแล้วก็เดินไปทะลุนี่อาคารหลัง ทุกคนคะ มันยังมีชื่อมันยังมีป้ายอยู่เลยนะคะ นี่ เขาจะบอกนะคะว่าโรงพยาบาลนะเห็นไหมคะมีป้าย เป็นอาคารเก่าแก่นะคะอยู่ด้านหลังแต่ว่ามันหาทางไปลำบากอะทุกคน เราไม่มีประตูเข้าเลยอะนู่นนะ เนี่ยทุกคนโอ้โหมันจะไปอันนี้ นี่มันต้องเดินผ่านตรงนี้กองหินตรงเนี้ย นี่ไปข้างหลังนี่ค่ะ อาคารหลังก็ล้างอาคารหนึ่งทุกคน อาคารนั้น นะฮะ คือเราไปไม่ได้อะมันต้องเดินแล้วมันเดินนะคะเราก็เอาแค่พอนะคะ มาเช็ค location ดีกว่านะคะ คนนี้ นี่ อันนี้เป็นถ้วยครามนะเนี่ยนี่ทุกคน นี่ ถ้วยครามทุกคนขาสมัยนี้นะหนูบอกเลยถ้วยครามเก่าแก่นะคะมีมูลค่านะเนี่ย นะคะเนี่ย หนูจำได้เขาเรียกพวกเครื่องถ้วยลายครามไหมทุกคนยังดีอยู่เลยค่ะ นี่ เฮ้ยมีเลขด้วยเว้ย เฮ้ย เลขเยอะจัดเลยวันนี้ทุกคนค่ะ มีเลขอีกแล้ว ทุกคน นะคะเล่นตัวละบาท2 บาท5 บาท10 บาทก็เล่นได้นะคะลองไปดูนะเอาแค่ตัวเอา5 บาทอย่างเงี้ย2 ตัว5 บาทนะคะ นี่ มีเลขเลยทุกคน นี่แล้วยังดีเลยนี่ทุกคนนี่ เครื่องลายคามเหมือนจะยังดีด้วยนะคะ นี่อีกอันหนึ่ง โอ้ มีเลขอีกแล้ว เลขทุกอันเลยทุกคนปวดหัวตาลายไหมคะ นี่ มีเลขสองอันเลยเดี๋ยวดูให้ดู วันนี้มีแต่เลขนะเนี่ย นี่ คนขา มีแต่เลขเห็นไหมคะ แต่เครื่องลายคามหนูไม่รู้ว่าหนูเรียกถูกหรือเปล่านะคะถ้วยลายคามเนี่ย มันหนูเคยว่ามันมีมูลค่านะคะของเก่าโบราณเนี่ย ถ้าเป็นของโบราณนะแต่หนูคิดว่าน่าจะเป็นของโบราณเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่า มันอยู่ในพื้นที่นะคะโรงพยาบาลร้างแห่งนี้นะคะก็เก่าแก่นะคะมันน่าจะอยู่ควบคู่กันมา ทุกคนดู โอ้ ความร้อน กลิ่นแรงมากนะ เฮ้ย เสียงใครพูด ตอนนี้ฝนเหมือนยังฝนนะยังตกปล่อยๆนะคะ เอ๊ะมีอะไรกินไหมเนี่ย อ๋อเขานี่ทุกคนเขามีอาหารเม็ดมามีคนให้อยู่ค่ะคนที่นี่นะคะ โอ้ คนที่นี่นะคะเขาเอาอาหารมาให้หมาอยู่นะ ทุกคนคะเดี๋ยวหนูขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ กับสถานที่ตรงนี้นะคะโรงพยาบาลเก่านะคะโรงพยาบาลร้างโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะแล้วก็มีอาคารอื่นแต่มันยังไปไม่ได้นะคะมันเดินลำบากนะคะก็ตอนนี้นะคะขออนุญาตจบไลฟ์เท่านี้นะคะหนูมาเพียงแค่ survey นะคะวันนี้เป็นการ survey location นะคะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณนะคะทุกคนที่ นะคะ support หรือสนับสนุนโดยการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะวันนี้ขอตัวจบไลฟ์เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ